Ondas Holdings ชื่อนี้อาจจะยังไม่คุ้นหูมากนักนะครับ แต่บริษัทนี้กำลังทำอะไรที่น่าสนใจมากๆเลย คือเขากำลังทำงานอยู่ตรงจุดตัด ระหว่างเครือข่ายอุตสาหกรรมที่แบบสำคัญสุดๆ กับเรื่องของเทคโนโลยีหุ่นยนต์ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ สำหรับวันนี้เราจะคุยกันตามนี้เลยครับ เริ่มจากแก่นของ Ondas เลย ว่าทำไมเขาถึงถูกเรียกว่าเป็นสมองของโดรน จากนั้นมาดูกันว่าธุรกิจจริง ๆ ของเขามีอะไรบ้าง มี 3 เสาหลักๆ แล้วอะไรที่ทำให้เขามีแต้มต่อ เขาเกาะกระแสโลกยังไง และที่สำคัญเลย คือทั้งหมดนี้มันเอาไปวางเป็นแผนเทรดที่จับต้องได้ยังไง โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยค่ะ สมองของโดรนทุกตัว เราจะมาทำความเข้าใจกันก่อนเลยว่าไอเดียหลักๆ ในการลงทุนกับบริษัทนี้มันคืออะไรกันแน่ มีคำพูดหนึ่งจากแหล่งข้อมูลที่ผมว่ามันสรุปภาพได้ดีมากเลยนะครับ เขาบอกว่านี่ไม่ใช่แค่บริษัทโดรน แต่มันคือสมองของทุกโดรนอุตสาหกรรมแห่งอนาคต โอ้โห คือมันใช่เลย ลองนึกภาพตามนะครับว่าเขาไม่ได้แค่สร้างตัวโดรน แต่เขากำลังสร้างสมอง หรือระบบที่ควบคุมโดรนทั้งหมดเนี่ยในงานที่สำคัญมากๆ เอาล่ะ แล้วธุรกิจจริง ๆ ของ Ondas คืออะไรกันแน่ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ เรามาลองผ่าธุรกิจของเขาออกมาเป็น 3 ส่วนหลักๆ กันดีกว่า 3 ส่วนที่ว่านี้มันทำงานเชื่อมกันหมดเลยนะครับ 1 คือเขาทำเรื่องเครือข่ายไร้สายส่วนตัวที่แบบต้องเสถียรสุดๆสำหรับโรงงานหรืออุตสาหกรรมหนักๆ 2 คือระบบโดรนอัตโนมัติเลย และ 3 คือระบบความปลอดภัยที่คอยกันโดรนแปลกปลอม ที่สำคัญคือ 3 อย่างนี้มันไม่ได้แยกกันทำงานนะ แต่มันรวมกันเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันที่แบบครบเครื่องและทรงพลังมากๆ ทีนี้ก่อนจะไปต่อ มีคำสำคัญคำหนึ่งที่เราต้องเข้าใจตรงกันก่อน คือคำว่า Mission-Critical แปลตรงๆก็คือ ภารกิจที่ห้ามล้มเหลวเด็ดขาด นึกภาพงานที่เดิมพันสูงมากๆ อย่างการควบคุมรถไฟทั้งระบบ หรือว่าโครงข่ายไฟฟ้าของเมือง ถ้าพลาดขึ้นมานี่คือหายนะเลยนะครับ และนี่แหละครับ คือสนามเด็กเล่นของ Ondas เลย แล้วการที่เขาลงไปเล่นในสนามที่ห้ามพลาดแบบเนี้ย มันสร้างความได้เปรียบให้เขายังไง มันทำให้เขาเจ๋งกว่าคู่แข่งตรงไหน เรามาดูกันครับ คำถามก็คือ แล้วอะไรที่ทำให้คนอื่นเข้ามาแข่งกับ Ondas ได้ยากล่ะทำไมเขาถึงยืนหนึ่งในตลาดนี้ได้ คำตอบมันอยู่ที่เทคโนโลยีหลักๆ 2 ตัวนี้เลยครับ ตัวแรกคือเทคโนโลยี Full Max ที่เขาจดสิทธิบัตรไว้เลย มันคือระบบ network ส่วนตัวที่เสถียรแบบสุดๆ ส่วนตัวที่ 2 คือระบบที่เรียกว่า drone in a box หรือโดรนในกล่อง คือมันเป็นเหมือนฐานทัพอัตโนมัติเลยครับ โดรนบินขึ้นเอง กลับมาลงจอด ชาร์จแบต ส่งข้อมูลเอง ทุกอย่างอัตโนมัติหมด ลองคิดดูสิครับว่ามันลดคนลดความผิดพลาดไปได้เยอะขนาดไหน เนี่ยแหละที่เขาเรียกว่าเป็น game changer ของจริง แล้วเทคโนโลยีสุดล้ำพวกนี้ เขาเอาไปใช้ในตลาดที่แบบไม่ใช่ใครก็เข้าไปได้นะครับ อย่างเช่นการรถไฟ ระบบพลังงาน น้ำมันและก๊าซ หรือแม้แต่ภาครัฐกับกองทัพ คือตลาดพวกเนี้ยเขาต้องการความน่าเชื่อถือแบบ100%มีมาตรฐานที่เข้มงวดสุดๆ มันเลยเป็นเหมือนกำแพงเมืองจีนเลยครับสำหรับคู่แข่งหน้าใหม่ โอเค ทีนี้เราลองซูมเอามาดูภาพใหญ่กันบ้างนะคะ ว่าทำไมเรื่องของ ONDS ถึงสำคัญ โดยเฉพาะในตอนนี้ ภาพนี้จะเห็นชัดเลยว่า Ondas เนี่ยเขาไม่ได้เกาะแค่เทรนด์เดียวนะครับ แต่เขายืนอยู่ตรงกลาง ตรงจุดตัดของ3เมกะเทรนด์ใหญ่ของโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง automation หรือระบบอัตโนมัติ เรื่องของ IoT ที่ทุกอย่างต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และเทรนด์การใช้โดรนในงานความมั่นคง คือเขากินรวบหมดเลย แล้วที่สำคัญคือมันไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝันในอนาคตนะ แต่มันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้เลย คือบริษัทเขามีออเดอร์ในมือหรือที่เรียกว่า backlog เนี่ยเยอะมากจากลูกค้ารายใหญ่ ๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่งนี่มันเป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดแล้วครับว่า เทคโนโลยีของเขาเนี่ยเป็นที่ต้องการและได้รับความไว้วางใจจริง ๆ มาถึงส่วนสุดท้ายที่หลายคนน่าจะรอคอยกันแล้วนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันพอจะเอาไปวางเป็นแผนการเทรดที่ชัดเจนได้ไหม เราลองมาดูตัวอย่างกลยุทธ์จากแหล่งข้อมูลกันครับว่าเขาวางแผนกันยังไง จากตารางนี้จะเห็นเลยครับว่า แผนเขาค่อนข้างชัดเจน เขามองโซนเข้าซื้อไว้แถวๆ6ถึง7.50 ดอลลาร์ แล้วก็มีเป้าขายทำกำไร 2 ไม้ ไม้แรกที่ 11.50 แล้วก็ไม้สุดท้ายที่ 13.50 และที่สำคัญมากๆ คือ มีจุด stop loss หรือจุดตัดขาดทุนที่ 5.50 ดอลลาร์ ย้ำอีกครั้งนะครับว่า อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะ หัวใจของแผนแบบนี้เลยนะ คือเรื่องของวินัยครับ มันไม่ใช่การเดาสุ่ม แต่เป็นการวางเกมไว้ล่วงหน้าเลยว่าจะทำกำไรตรงไหน และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ จะหนีตอนไหนถ้ามันไม่เป็นอย่างที่คิด คือมีการจัดการความเสี่ยงที่ชัดเจนมากๆ สุดท้ายนี้ผมขอย้อนกลับไปที่คำพูดที่ว่า ONDS คือเทคโนโลยีเพื่อภารกิจที่พลาดไม่ได้ มันสรุปทุกอย่างได้ดีจริง ๆ ครับ คือเขาไม่ได้ขายแค่ของ แต่เขาขายความน่าเชื่อถือสำหรับงานที่สำคัญที่สุด ก็ขอทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันเล่น ๆ นะครับว่า ในยุคที่ทุกอุตสาหกรรมกำลังแข่งกันนำระบบอัตโนมัติเข้ามาใช้ ทั้งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและเพื่อความปลอดภัย แล้วสมองที่คอยควบคุมทุกอย่างเบื้องหลังอย่าง ONDS เนี่ย จะกลายเป็นผู้กุมอำนาจที่แท้จริงของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ได้หรือเปล่า ก็น่าติดตามดูกันต่อไปครับ